เรียกได้ว่าเป็นคลินิกความงามที่ปังมาก ๆ เลยล่ะค่ะสำหรับ 2 ผู้บริหารคุณพรพัชชา ลือวงวรกูล CEO BSC Bangkok Smart Clinic และคุณพัทรมนภูมิรินทร์ CMO BSC Bangkok Smart Clinic ล่าสุดเข้าร่วมงานแถลงข่าวเวที The Knot 4 Culture X Siam Fantasy 2025 เวทีประกวดหนุ่มหล่อสุดร้อนแรงแห่งปีนำทีมโดยแม่น็อตกฤติน ประธานจัดงานและผู้ถือลิขสิทธิ์ และชัยยา กรุง ผู้จัดการกองประกวดจับมือสยามแฟนตาซี โดยมีคุณมิรินพรหมนอกแถลงข่าวเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่
ค่ะ ส่วนแพตตี้นะคะก็รู้จักกันอยู่แล้ว CEO ปากตลาดนะคะ ปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่ง CMO ผู้บริหารการตลาดของบางกอกสมาร์ทคลินิกค่ะวันนี้เป็นยังไงคะ
วันนี้ก็เราก็ถือโอกาสมาสนับสนุนนะคะ ซึ่งเราก็ทำบางกอกสมาร์ทคลินิกเนี่ยมันเป็นเรื่องการความงาม
มองกล้อง
แล้วก็เราอยากสนับสนุนให้แบบความงามไม่จำกัดเพศค่ะ
ค่ะ จริงๆเราเป็นการตลาดเป็นที่ปรึกษาของโรงงานผลิตสินค้าของเขาอยู่แล้ว ซึ่งความงามเนี่ยเนาะมันก็เป็นสกินแคร์มันอยู่ได้ตลอดเราเห็นว่าความงามมันไม่เคยตายจากโลกนี้ไป แล้ววันนี้พอเรามาทำธุรกิจด้วยกันก็คือตัวบางกอกสมาร์ทคลินิกเนี่ยเนาะเราเห็นว่าเวที
ค่ะ
The Knot เป็นเวทีที่เหมาะมาก วันนั้นที่เราคุยกันเนาะเราบอกว่ายังไงนะ
เราบอกว่าเราอยากจะมาสนับสนุนเวที The Knot เพราะว่าเป็นเราอยากให้โอกาสเหมือนอย่างที่บอกอะค่ะว่าเราอยากให้ความงามอะค่ะอยู่ไม่จำกัดเพศ เราอยากให้ทุกคนแบบไม่ว่าจะเป็นวัยไหนเพศอะไรก็ให้มีความงามอยู่ใน
มีตำแหน่งพิเศษไหมจ๊ะเอ้ยอาจจะให้ได้นะบางกอกสมาร์ทคลินิกแบบอะไรอย่างนี้
มีไหม นะ ค่ะ
บางกอกสมาร์ทกาย
เราก็อาจจะเลือกตามแบบ หุ่นไหมคะเนาะหุ่นน่าจะมา
ใช่ เอาหลัก หลักๆสโลแกนก็คือความมั่นใจในแบบของตัวเองในคอนเซปต์ของบางกอกสมาร์ทคลินิกเนี่ยเราเลยมองว่าถ้าเกิดผู้เข้าประกวดคนไหนมีความมั่นใจในแบบของตัวเองเราคิดว่าคนนั้นควรจะเป็น
ค่ะ ค่ะ
เนาะตัวแทนของคลินิก
ใช่ค่ะเป็นตัวแทนของคลินิกเรานะ
เดี๋ยวดู
ต้องรอดูค่ะใช่ต้องรอดูนะคะเงินรางวัลว่าเราจะสนับสนุนใช่
ใช่ค่ะ เท่าไหร่
บางกอกสมาร์ทคลินิกก็คือคอนเซปต์จะเป็นคลินิกที่เน้นของผู้ชายหมายถึงว่ารักษาผู้ดูแลในเรื่องของความงามสุขภาพอะไรเงี้ยค่ะเกี่ยวกับผู้ชายทั้งหมดเลยนะคะ
ค่ะจริงๆการตลาดในปีนี้เนี่ยหลังจากที่เราดูในเรื่องของหลักๆอ่ะผู้ชายความงามความมั่นใจในแบบผู้ชายปีนี้เราก็จะกระจายฐานเป็นฝั่งของผู้หญิงแล้วก็ LGBTQ ด้วยนะคะแล้วก็มีเรื่องของ wellness เสริมเข้ามาเพราะว่าทุกคนเนี่ยมันไม่ใช่สวยอย่างเดียวเนาะมันจะต้องสวยจากภายในสู่ภายนอกด้วยค่ะ
ใช่ ใช่ก็ ธุรกิจอีกหนึ่งธุรกิจของเราก็คือจริงๆธุรกิจหลักคือเป็นโรงงานผลิตเครื่องสำอางนะคะแล้วก็ ในส่วนของคลินิกเนี่ยเราทำขยายฐานเพิ่มเพราะว่าเรามองว่าเราผลิตเครื่องสำอางอยู่แล้วแล้วก็ในเรื่องของการทำคลินิกความงามเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบมาเสริมกันได้ค่ะ
ค่ะฝากด้วยนะคะบางกอกสมาร์ทคลินิกนะคะก็อยู่ตรงสีลมเลยนะคะใครที่แบบเป็นย่านคนเมืองก็สามารถที่จะเดินทางไปแล้วก็สะดวกสบายนะคะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะความมั่นใจในแบบของตัวเองค่ะ